สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูนนะคะ ตอนนี้เพิ่มเพิ่มมาเข้าโรงเรียนอยู่กับ คุณลุงใหญ่ ที่บ้านกระโพ นิ่งอยู่นะคะแม่แม่ นิ่งเลยเหรอ บักหลับเป็นยังไงขึ้นหอดพ่อบ่ขึ้นหอดแม่บ่ เพิ่มเพิ่มคิดถึงไหมโอ้โหโอ้คุณลุงแข็งแรงมาก ตอนนี้นิ่งนิ่งแล้วปกติ นะคะแม่ยมเขายังสีบ่ได้ได้โยนของใส่เลย ก็มี เศร้าโยนแล้วเดี๋ยวนี้ นะคะก็คือทอด คือทอดมะเพิ่น คุณลุงใหญ่อยู่ใกล้ๆบ่กล้าโยน เพิ่มเพิ่มบักหลาคือทอดแม่บ่หลาคือทอดแม่บ่ นู่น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 หลาน วันนี้จะเดินไปทางไหนวันนี้เพิ่มเพิ่มบักหลาสิย่างไปใส่หัดใส่แยงเนาะค่ะแม่แม่ ใส่ได้สองสามวันแล้ว เริ่มดีขึ้นนะคะคุณลุงบอกเริ่มดีขึ้น ดูสูงดูอ้วนเนาะแม่แม่เนาะ เออ โยน <laughs> โยนดิน โยนดินเล่นดินเล่นดิน เออ
โอ้หมาจริงให้จอยชุ่มอยู่ โอ้ยโล ว่ามันนี่คือสายใช่ไหม
ขาที่หาออกมาเนาะ
สายแท้ลูกน้องพี่ ไอ้ไอ้ไอ้เอิญทะลุพี่นั่นหนึ่ง เอาลูกน้องเขาตัว
เพิ่มเพิ่ม
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว
มามา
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 เอ
มาสูงสูง
อ
สูง
ครับเร็วครับเร็ว
ครับเร็ว
สวัสดีครับ
ครับมาเร็วครับ ครับเร็ว ครับเร็ว
หิวหิวอยากไหนหิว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 
ลายแล้วเลย
ไหนหิวหิวยังไงหิวยังไงเอาหิวยังไงหิวยังไง ครับก่อนครับก่อน เออ
ครับเร็วครับเร็ว ครับเร็ว
ใส่หิวจากไหนหิวจากไหน กินดีอยู่ดี
เออสิ เฮ้ยเว้ยยังสินะ ไหนช่วยเพื่อนหิวหิวเลย
คือหอดอยู่เนาะค่ะมาเอาเอายามาให้ค่ะแม่แม่
อ่าหิวหิวเลยเร็วหิวหิวหน่อยหิวหิวยังไง
ไหนหิวยังไงเอามือทำให้เออเออทำอย่างนั้นเออ
อ่าหิวหิวหน่อยหิว
ไหนไหนหิวหน่อยหิวหิวหิว
เออ
หิวหิวยังสั่นเลย
น่ารักก็จะพอน่ารักแม่
ไหนหิวหิวหิวก่อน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 เออหิวก่อนหิวก่อน ขอบคุณนะคะขอบคุณทีมงาน นะคะคุณลุงใหญ่แล้วก็ ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณคุณพี่พิมพ์ ที่คอย support นะคะทุกๆเรื่อง นะคะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า วิดีโอหน้านะคะเอาขอบคุณครับเอาขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ